สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมข่าวท้องถิ่นเคียนซา ซึ่งวันนี้น้องแครี่และพี่วายจะพาทุกท่านไปชมข่าวอะไรคะพี่วาย
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาชมข่าวฝึกซ้อมและคัดเลือกนักฟุตบอล ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้องแครี่ว่าเราไปพบกับโค้ชกันเลยค่ะ
ครับ โค้ชครับ แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้หน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชแม่นณัฐพงษ์คงเทพครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชกุ้งชัชวาลศรีแก้วคงครับ
โค้ชมีวัตถุประสงค์อะไรที่จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นคะ
อ่าโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้เด็กทั้งเล่นเป็นแล้วก็เล่นไม่เป็นนะครับ มาเข้าร่วมโครงการ ก็คือเด็กส่วนใหญ่นะครับ 80%ต้องการเล่น ต้องการออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬา แต่มีเด็กแค่ไม่กี่คนนะครับไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่เล่นเก่ง โครงการนี้ก็จัดขึ้นเพื่อให้เด็กตั้งเล่นไม่เป็นเด็กอ้วน เด็กผู้หญิง ทุกคนออกมาเล่นทั้งทางบ้านรวยหรือยากจนก็แล้วแต่ โครงการนี้รับเด็กทุกคนครับเข้ามาเล่น เวทีส่วนใหญ่จะเป็นเวทีการแข่งขันนะครับ ซึ่งเด็กพวกส่วนน้อยๆเนี่ย ส่วนก็ไม่มีโอกาสเล่นครับ โครงการนี้ก็สร้างขึ้นเพื่อสำหรับทุกคนที่ต้องการออกกำลังกายครับ
ครับ โครงการนี้ได้ประโยชน์อะไรเกี่ยวกับเด็กบ้างครับ
อ่าโครงการนี้ก็เป็นการฝึกพื้นฐานฟุตบอลนะครับ ทั้งการเลี้ยงการส่งมงยิงทุกอย่างครับ
รับเด็กอายุถึงอายุกี่คะ อายุถึงอายุกี่คะ
อ่าเด็กที่รับก็ตั้งแต่หกขวบเป็นต้นไปครับ ประมาณหกขวบถึงสิบสองครับส่วนใหญ่
ครับ กิจกรรมนี้ก่อตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ่าโครงการนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่พศสองห้าห้าเก้าครับ
ได้รับการสนับสนุนจากใครบ้างคะ
อ่าโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากอบจสุราษฎร์ธานีครับ แล้วก็อบจสุราษฎร์ธานีก็ได้มาว่ามาว่าจ้างอ่า AV Academy ครับเป็นผู้สอนครับ
สุดท้ายนี้โค้ชมีอะไรอยากจะฝากผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ก็นะครับขอฝากผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่มีของพวกเรานะครับ ก็ไปทุกอำเภอนะครับ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ฝากลูกๆหลานๆของท่านนะครับ มาฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลกับพวกเราได้นะครับ พวกเรายินดีต้อนรับเสมอครับผม
สุดท้ายนี้น้องแครี่และพี่วาก็ขอบคุณนานาและพี่ๆมากนะคะที่มาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ น้องเปรมช่วยแนะนำช่วยให้ท่านผู้ชมรู้หน่อยครับ
ครับผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์เกนิรัตน์ครับ
ทำไมน้องเปรมถึงเลือกเล่นฟุตบอลคะ
รู้สึกที่แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยครับ
นักฟุตบอลในดวงใจของน้องคือใครครับ
ชาลีชปุยครับ
ความใฝ่ฝันน้องอยากถึงไหนคะ
ทีมชาติครับ
สุดท้ายมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมครับ
ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ น้องฮั่นแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้หน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนัทเด็กชายนัชชานนท์แถลงกิจ ชื่อเล่นชื่อฮั่นครับ
ทำไมน้องถึงเลือกเล่นฟุตบอลคะ
มีเพื่อนเยอะและสนุกครับ
นักกีฬาในดวงใจของน้องคือใครครับ
เจชนาธิปสรงกระสินธ์ครับ
น้องมีอนาคตเล่นฟุตบอลถึงไหนคะ
เล่นไปเรื่อยๆ
น้องมีอะไรอยากบอกเพื่อนๆไหมครับ
ให้มาเล่นฟุตบอลออกกำลังกายดีกว่าติดเกมครับ
สวัสดีครับ น้องอาโนแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้หน่อยครับ
มานะครับ ผมชื่อสิสิบภาสคงมากครับ ผมผมชื่ออาโนครับ
ทำไมถึงเลือกเล่นฟุตบอลคะ
ชอบเองครับ เพื่อนให้เล่น
นักกีฬาในดวงใจของน้องคือใครครับ
โรนลโด
ความใฝ่ฝันน้องถึงไหนคะ
ประประเทศไทย
น้องมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้างครับ
อืม
ครับ น้องฮาเนสแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้หน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อฮาฮาเนสครับ ชื่อจริงชื่อว่าเด็กชายเชตนันท์นามสกุลบวรวัชราพันธ์ครับ
ทำไมน้องถึงเลือกเล่นฟุตบอลคะ
เพราะว่าแม่ใช้ให้เล่นครับ
นักกีฬาในดวงใจของน้องคือใครครับ
ลิเวอร์พูลครับ
ความใฝ่ฝันน้องถึงไหนคะ ความใฝ่ฝันน้องถึงไหนคะ
ออกกำลังกาย
ครับ ครับ น้องมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆบ้างครับ
ไม่มี